อะแฮมอะแฮม ก่อนที่จะเข้าไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามเพจสมเกียรติกันด้วยล่ะ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง วันนี้เราอยู่ใน map Resting Place นั่นเองทุกคนเป็นจุดพักผ่อนอ้าวมาเป็นแบบชิลๆกันบ้าง ชิลๆสุดๆไปเราไปเริ่มกันเลย อันนี้เราอยู่หน้าทางซึ่งอากาศตอนนี้ฝนตกเอาว่ะเอานั่งพื้นเฮ้นั่งพื้นได้ทุกคน เราเริ่มจากมุมนี้ก่อนเลยนี่น่าจะเป็นมุมรูปปั้นเหรอ อะไรอ่ะ ไม่ยืนบนรูปปั้น โอเคเขาบอกห้ามยืนบนรูปปั้นทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ เราลองเดินมาดูไกลๆก่อนแล้วกัน คือชอบเสียงความเป็นการแบบเหยียบหญ้า อะไรอ่ะ บางสิ่งที่นี่กดอีก ฮะ ไม่มีอะไรที่นี่อ๋อเราโดนหลอกค่ะทุกคนแต่ได้อยู่นะ ว้ามาไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเราลองเดินเล่นก่อนแถวนี้ ตรงนี้มีเต็นท์ ไม่ได้เต็นท์ เฮ้ยมันเป็นเสียงฝนแบบฝนกระทบเต็นท์นะทุกคน เฮ้ยน่ารักอยู่นะ นี่ก็มี อุ้ยนอน เออน่ารักดีนะ ตอนนี้มีกระท่อมเล็กๆ อ้าว วะนั่งได้ด้วยเหรอ อ๋อนั่งได้ ยืนยืนเท่ๆยืนเท่ๆยืนแบบเท่เลยเท่เลย สาวเท่ อ่าป่ะ อันนี้คือทำสวน มีทำสวน บ้านสวนทุกคนอ๋อหลบฝนหลบฝน เพราะว่านั่งแบบว่าอยู่ในมุมริมหน้าต่าง เฮ้ยแบบสวยมากทุกคน นี่ก็น่ารัก มีปิกนิก มี everything นอนนอนนอนท่ามกลางสายฝน อันนี้เป็น อันนี้อะไรอ่ะ คน อ๋อ ฮะ อุ้ย อ๋อมันมีแบบว่า รูปปั้นใต้น้ำเลยทุกคน เรานั่งบนเรือได้ไหม มีกบด้วย อุ้ยเรานั่งบนเรือได้ เพราะว่าน่ารักไปทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E คืออะไร เอ้าว่ามาไหนอ่ะ การแยกรอย คนละว้ามาอย่างเงี้ยเรานั่งอยู่ริมตลิ่ง Y วับ E teleport กลับ อ๋อ มัน teleport กลับได้ทุกคน แล้วมองข้างล่างข้างล่างเป็นอะไร มีกบด้วย อุ้ยกบ อุ้ยไม่มีอะไรเลยทุกคนตรงนี้ โอเค กด E อุ้ย ห้องนอน มันเป็นห้องนอนทุกคน ตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้ามากมาย เออ โอเคเรากลับมาแล้ว กลับมาแล้วเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เราไปที่เดียวกันปะ ฮะ ซากปรักหักพัง อ๋อ วินางเศร้า อันนี้หลังน้ำ อุ้ย เสียงน้ำตกดังมากทุกคน อุ้ยน่ารักทุกคน เป็น feel แบบ น่ารักอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Forever ว้าสวย อุ้ยเราเล่นได้ด้วยทุกคน เอาอ่ะ เอาว่ะทุกคนสุดยอดเรามีเล่นเปียโนด้วย มา อันนี้กด E ไม่รู้จะย้อนกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอสำรวจแถวนี้กันก่อนแล้วกันนะ โอ้ โอ้ มันคือเหมือนเป็นแบบซากปรักหักพัง อุ้ย อุ้ย มีอะไรในโรงด้วยทุกคน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นบ้านคนเลยอ่ะอุ้ยมันบ้านมันดูโครซี่ดีนะ แล้วในนี้ล่ะ มีขึ้นไปข้างบนอุ้ยตก ตกใจ ตกใจคน ตกใจคนเวอร์ แล้วลองมาดูสำรวจอันนี้ก่อน แม่ของซากุระ อ๋อ ต้นซากุระทุกคน ต้นซากุระ อุ้ย มาเป็นใต้ต้นซากุระอุ้ย วิ เสียวเวอร์ ว้าย ถ้ากลัวถ้าตกอุ้ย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 เมื่อกี้มันมีหลุมด้วยอะเห็นปะ ศาลาสันติภาพเอาว่ะแล้วก็นั่งเล่นเปียโนนะ โอเค เดินทีละคนเถอะขอร้อง แอบสูงอยู่นะแม่ โอเคงั้นเราไปดู ไอ้ด้านบนตรงนั้นดีกว่าเนาะโอเคเราไปดูด้านส่วนด้านบนตรงนั้นกันเถอะ อุ๊ย นี่มันมีให้ขึ้นเราขึ้นทางนี้แล้วกัน ขึ้นมาทำอะไรนะ เพื่อตรงนี้ไม่มีทางให้ไปเห็นปะ มันดูเหมือนมี ตรงนี้มีหลุมศพอันเดียวด้วย อุ้ย ทุ่งหญ้า วาบมาที่ใด เราวาบมั่วมากเลยทุกคน นี่คืออะไร วิธีการตกปลาโอ้มีที่ตกปลา คืออยากรู้ว่าข้างใต้น้ำมีอะไรทุกคน อ๋อไม่มีไม่มี เราไปดูข้างหน้ากัน มันเหมือน โบสถ์เลยทุกคน อุ๊ยโบสถ์แห่งรัก โบสถ์แห่งความหวังและความเมตตาที่ถูกลืมไป เพราะว่า มันคือโบสถ์แห่งความหวังค่ะ อะไรอ่ะ Take if you kiss key please rejoice ฮะ เฮ้ย ฮะ อ๋อมันคือผีทุกคน คือผีคือตัวเราเอง ตายแล้ว ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานอย่างนั้นเหรอ น่ากลัวเมื่อกี้ตกใจอยู่เหมือนกันนะ เราลองกดไหม ตอนนี้มันมีอะไรด้วย อ๋อที่ตกปลา อ๋อนี่คนขายขายปลา ไอเราก็นึกว่าคนจริงๆไอเราก็นึกว่าคนจริงๆซะอีกตอนนั้นมันมีทางเดินไปอีกปะ ไม่น่า โอเคเรากลับกัน แล้วเราก็ไปดูตรงนู้นตรงนู้นมี อุ้ย เราว้ามาอยู่ตรงน้ำคือได้ เรายังสำรวจไม่ครบเลยตรงนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรง บ้านต้นไม้ อ๋อมี มูดดีมันบ้านต้นไม้มูดดีอยู่นะ มันขึ้นไปได้อีกปะ ขึ้นได้อีกอุ้ย วิวดีนะ นั่งนั่งนั่ง อุ้ยน้องห้อยขา โอ้โอ้ ว้าว Life goes on นี่ มีแม่เป็นลิงด้วย มีถ้ำด้วยอ่ะ นี่ ถ้ำคริสตัลทุกคน มันเป็นถ้ำเนาะ มีน้ำตกน้ำตก ตอนนี้ มีถังด้วย นั่งข้างถัง ไหนขึ้นมาข้างบนได้ไหมขึ้นได้ปะ อ๋อ ไหนเข้าไปข้างใน อุ้ยเป็นบ้านแมวทุกคนบ้านของแมวลงใต้ดินได้ด้วยเหรอ ตรงนั้นปะ ไหนดูสิ อุ้ย ลงมาได้ อุ้ยดูดีอ่ะ เลิศจัง ไม่มีบาร์เหมือนบาร์ลับเหรอ feel บาร์ลับ เข้ามาในนี้ได้ไหม เข้าไปได้อีกทุกคน ถ้ำมอส No Human คืออะไร โอ้เป็นที่นอน มันมีตู้ปลาด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ มีให้เล่นเยอะเลย มันจะมีเสียงเรียกกลาง ได้อีกไหม อ๋อนี่นั่งริมหน้าต่างอุ้ยสวย อุ้ยเท่อะอันนี้น่ารักอ่ะทุกคนเอออันนี้น่ารักดีนะ มีขึ้นไปอีกเหรอ ขึ้นไปหลังคาบ้านแล้วหนึ่ง โอเค ไปต่อ อุ้ย เราเป็นคนเล่น ตรงกลาง อ๋อว่าน้ำพุแห่งความโลภ มีกบอุ้ย นั่งเล่นน้ำกับกบ อ๋อนี่เรากลับมาจุด เริ่มต้นแล้วนี่นาใช่ไหม ใช่จริงด้วย ถ้ำอันนี้เรายังไม่ได้ไป งั้นเดี๋ยวเราเดินรอบๆตรงนี้เรายังไม่ได้ไปนี่เนาะใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยเข้าถ้ำแล้วกันเผื่อมันว้าไปที่อื่นอีก อุ้ย เขาขายอะไรอ่ะดอกไม้ไฟสิบเหรียญกบ ไปทุกคน คอฟฟี่ร้านกาแฟ เฮ้ย เป็นเพลงอ่ะ อุ้ยคาเฟ่ดีอ่ะ มีเรามีทำ ตู้ยงตู้เย็นเออเป็นร้านคาเฟ่อะน่ารักนะ นี่ เออ feel ดีแล้วก็ เราไปดู บ้านหลังนั้นกันเถอะ ไม่ต้องมี มันเข้าไปได้ปะ อุ้ย อุ้ยเอา เอา ตกมาหน่อยดิ มันเป็นห้องสมุดลับ ห้องสมุดแห่งความรู้เอาว่ะโดดตกมาไหนยังไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็ไปได้อุ้ย เจอกบ กำลัง กินกันอยู่มีประตูด้วยอ่ะ เฮ้ย ฉันทำอะไร อุ้ยห้องสมุดลับ ลับโคตรโคตร แล้วก็ ตรงนี้ไปไหนได้อีก รูกระต่าย อ๋อรูกระต่าย แต่ข้างบนรูกระต่ายล่ะ ก็นอนได้เหมือนกันนี่นอนเล่น อันนี้ ก็น่าปกติใช่ไหม เรามาดูทางนี้ก่อนละกันนะ อ๋อศาลเจ้าข้างโคกกบอะไรอย่างนี้เหรอ เพราะว่าสุดยอด โอเค ได้เวลาไปดูในนี้กัน ฮะ มันคืออะไรอ่ะ เหมือน จี เอ็ม เหรอ Security อ๋อ แล้วเราจะกลับขึ้นไปยังไงอ่ะ นั่นคือคำถามของเรา คือลงมาแล้วเรากลับยังไง อ๋อนี่มันกลับมา อ๋อมันกลับมาทางนี้ ทุกคนมันกลับมาทางนี้ค่ะ เราลงไปไหนยังไม่รู้เรื่องเลย อุ้ยอุ้ยเต็นท์ศาลาพักใจ พักคือพักใจไปเข้าบ้านนี้กัน อุ้ยน่าน่ารักอ่ะ น่าน่ารักเวอร์ เปิดได้ด้วยเหรอ อุ้ย เปิดได้ด้วยมีอาบน้ำอุ้ย ดีอ่ะ แช่น้ำแช่น้ำกับเป็ดน้อยลอยใจ ไปข้างบนกันต่อ ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนอุ้ย นี่น่ารักอ่ะเนี้ยสวยอ่ะ มีแมวด้วย ห้องทำงาน cozy cozy ที่เรามีนก นี่คืออะไรอ่ะ เราเปิดได้ปะ ประตูอะไรอ่ะ โอเค มาเรามาลองดูถ้ำตรงนี้กันว่าจะพาเราไปที่ไหน ไหนดูซิไปอย่างไซเบอร์ซิตี้ นี่ไปไม่ได้ งงปิดอยู่เหรอ โอเคไม่เป็นไรไป อันนี้ อันนี้น่าจะที่เราขุดไปน่าจะ ไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า ตอนนั้นมีอะไรอ่ะไปนั่งดู ก็งั้นเราปิดคลิปตรงนี้เลยละกันเนาะค่ะ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับแบบ Less Pacing เนาะก็ เป็นแบบที่พักผ่อนจิตใจสุดๆเนาะสำหรับคนที่ชอบเสียงฝนอะไรอย่างนี้ความแบบธรรมชาติธรรมชาติเขียวขจีอะไรในไทยเนาะก็มาลองดูกันได้เนาะเป็นแบบที่ ธรรมชาติสุดๆเราว่าดีเราว่าดีมีความแบบ มีความ ลึกลับนิดหน่อยแต่ก็น่าสนใจอืมก็ลองแวะมาดูกันได้นะคะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
อ่าอ่าจบกันไปแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยล่ะ แล้วว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ